อืมก็หยุดยาวสามวันน่ะ ก็ไม่รู้จะไปไหน ก็พอดีน้องสาวอ่ะที่อยู่อิสราเอลอ่ะ กลับมาเมืองไทยไง ผมก็เลยแบบเออ ไปเที่ยวหัวหินกันดีกว่าไหม ก็มีแผนอยากไปนานแล้วแหละหัวหินเนี่ย เคยผ่านไง แต่ไม่เคยได้แวะเที่ยวแบบจริงจังสักที รอบเนี้ยไปเที่ยวแบบเน้นทริปครอบครัวนิดนึง น้องก็ให้แม่ที่อยู่ขอนแก่นน่ะลงมาเที่ยวด้วยกัน อีกอย่างแม่ก็ไม่ได้เจอน้องนานแล้ว ตั้งแต่น้องไปทำงานที่อิสราเอลก็เกือบสองปีแล้วมั้ง ก็รอบนี้แหละได้กลับมา ประมาณว่าต่างคนต่างอยากเจอกันนะ กว่าจะออกจากสัตหีบได้ก็เกือบ ห้าโมงอ่ะ ขับมาเรื่อยๆ มาทางเส้นพระรามสอง รถก็ติดฝนก็ตก คือน้องอ่ะเขาเช่าโรงแรมที่หัวหินไว้สามห้อง เป็นแบบพูลวิลล่าแหละ เด็กๆชอบใหญ่เลย มีสระว่ายน้ำให้เล่นได้ตลอดทั้งวัน สถานที่ก็ออกแนวเป็นส่วนตัวนิดนึง เรื่องเล่นน้ำเนี่ยต้องยกให้ลูกสาวเลย ชอบมาก พอดีกับมาเจอคู่หูอ่ะ เป็นลูกของน้องสาวด้วย เข้ากันได้ดีเลยทีเนี้ย เป็นปี่เป็นขลุ่ย เล่นไม่ยอมเลิกเลย ช่วงกลางคืนก็มีปิ้งย่างอาหารทะเลเบาๆ เพราะพรุ่งนี้มีแผนไปเที่ยวทะเลกับพาแม่ไปไหว้พระรออยู่ สวัสดีวันที่สองของการมาเที่ยวหัวหินนะครับ จุดแรกเรามาแวะที่หาดเขาตะเกียบ ทะเลสวยมาก แดดก็แรงมากด้วย ร้อนสุดๆไปเลยครับ แต่ยังดีมีลมพัดอยู่ตลอด พอช่วยคลายร้อนได้บ้าง นั่งฟังเสียงคลื่น ดูทะเลสวยๆ หลบร้อนกันในศาลานี่แหละครับ เดินต่อไปไม่ไหวแล้วครับ ร้อนเหลือเกิน
เสร็จแล้วมามา เสร็จแล้ว ฮัลโหลจ้า โอเคค่ะ เลิกจ้าเลน จ้าเลน
หลังจากดูทะเลกันจนเต็มอิ่มแล้ว ก็ถึงเวลาไหว้พระขอพรกันครับ ที่นี่เป็นที่ตั้งของวัดเขาตะเกียบครับ ว่ากันว่าเป็นวัดสังกัดของคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอหัวหินครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือลิงครับ รู้สึกว่าจะเจอทุกวัดเลยนะครับ มื้อเที่ยงเราแวะกินข้าวกันที่ปราณบุรีครับ หลังกินข้าวเสร็จก็มานั่งดูทะเลปราณบุรีสักนิดนะครับ สถานีต่อไปนะครับ เราแวะมาที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการฟื้นฟูป่าชายเลนอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เดิมทีเป็นนากุ้งร้างครับ แต่ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาที่ปราณบุรี กรมป่าไม้ได้สนองพระราชดำริด้วยการยกเลิกสัมปทานนากุ้งครับ แล้วรวมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมเร่งฟื้นฟูป่าชายเลน และกำหนดให้เป็นพื้นที่เป้าหมายในการปลูกป่า และพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนในเวลาต่อมาครับผม
ได้ส่งเดียวจริงๆโอ้ เงยหน้าดิ ขอบสระว่ายน้ำไง
เข้าสู่วันที่สามของการพักอยู่ที่หัวหินครับ วันนี้เรามีคิวจะไปเที่ยวกันที่เขาหินเหล็กไฟนะครับ ว่ากันว่าเป็นจุดชมวิวสวยๆอีกจุดหนึ่งของเมืองประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับ ที่นี่มีมุมให้ชมวิวสวยๆหลายมุมเลยนะครับ ที่สำคัญเดินทางเข้าถึงง่ายสามารถขับรถขึ้นไปได้ ไม่ต้องบุกป่าฝ่าดงให้เหนื่อยกันเลยครับ หลังจากที่ชมวิวที่เขาหินเหล็กไฟเสร็จ เราก็แวะมาที่ห้าง Market Village นะครับของเมืองหัวหินกิน Swensen's กันก่อน สำหรับสถานีสุดท้ายของวันนี้นะครับ เราแวะมาที่หาดเขาตะเกียบอีกครั้งหนึ่ง หาดนี้เป็นหาดที่มีทรายสีขาวละเอียดนะครับ ไม่มีสิ่งแปลกปลอมบนพื้นทรายเลย สามารถวิ่งเล่นได้อย่างเต็มที่ครับ น้ำทะเลใสสะอาดไม่ลึก ใครๆก็สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมแล้วมาสนุกให้เต็มที่ได้เลย หลังจากที่อยู่หัวหินได้สามวัน ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ สถานีแรกที่แวะก่อนกลับก็คือร้านขนมหม้อแกงแม่กิมไลท์ครับ จุดแวะพักซื้อของฝากจุดที่สองก็คือร้านข้างทางนี่แหละครับ แม่อยากได้ปลาทูแท้ๆจากสมุทรสงคราม ตามสโลแกนหน้างอคอหัก ก็จบกันแค่นี้นะครับสำหรับทริปหัวหิน ตอนนี้ก็ส่งแม่กลับบ้านเรียบร้อย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับผม
ซื้อแล้วอันนั้นก็ซื้อแล้วบ่ต้อง